เข้ามาทำ
โอเค ได้ได้ อีกสักรอบหนึ่งท่อนเมื่อกี้โอเคละ
อืมเท่าที่ดูน้องก็ได้ท่อน เดี๋ยวพอมันรวมปุ๊บไปไม่เป็น
ใช่ใช่ เข้าห้องอัดใหม่เป็นกันหมดเลย
ครับ
จากคนแข็งแรง
อันนี้อันนี้ฮุกฮุกที่สองละ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเจาะ ท่อน verse อีกรอบหนึ่ง
ครับครับ
เอาฮุกก่อนเลย
ครับ
อันนี้ฮุกนี้คือเข้าโซโล่แล้วนะ
เข้ามาทำให้รักแล้วเธอก็ไป ไม่มีใจทำไมเธอไม่บอก เข้ามาทำให้หลงแล้วก็หายไปทิ้งกันไปอย่างนี้ก็ได้หรอ
โอเคโอเคท่อนนี้โอเคเลย แต่อยากได้อีกสักสิบรอบ ล้อเล่นล้อเล่น
ต่อ ต่อไปได้สิบเอ็ดเลยอย่าไปกลัวครับ
เข้ามาทำให้หลงแล้วก็หายไป ทิ้งกันไปอย่างนี้ก็ได้หรอ
เอาคำว่าหรอยาวกว่านี้อีกนิดนึงอย่างนี้ก็ได้เหรอ
ได้ครับ
เนี่ย
เข้ามาทำให้รักแล้วเธอก็ไป ไม่มีใจทำ
เอาใหม่เอาใหม่
อืม
ดีเลยนะ
โอ้
หายใจไม่ทัน
เออ
อันนี้ดีเลยเนี่ยหัว
เข้าหัวมาดีแล้ว
มันมันหายใจไม่ทัน
อารมณ์อารมณ์ความขึ้นได้
สวย
เมื่อกี้สวยเลย ขอแบบเมื่อกี้
ครับ เข้ามาทำให้รักแล้วเธอก็ไป ไม่มีใจทำไมเธอไม่บอก
เอาใหม่เอาใหม่
เข้ามาทำ
เอาใหม่เอาใหม่
อืม
เอาอย่าลืมท่อนหายใจจริงๆมันไม่ได้ยากมันเหมือนเหมือนฮุกแรกเลย แค่ท่อนหายใจเฉยๆผ่อนคลายนิดนึงผ่อนคลายนิดนึงอย่าไปอย่าไปเกร็งกับมันมาก
ครับ
ไม่ต้องแบบไม่ต้องหัวอย่าคิดมากว่ามันเฮ้ยเดี๋ยวเท่านี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้เดี๋ยวมันจะแบบ เป๋ไปหมดเลยนะ ร้องเป็นธรรมชาติร้องเป็นธรรมดา
โอเคพี่
โอเคลองดูครับ
ใจร้า ย รู้ตัวเมื่อสาย เข้ามาทำให้รักแล้วเธอก็ไป ไม่มีใจทำไมเธอไม่บอก เข้ามาทำให้หลงแล้วก็หายไป ทิ้งกันไปอย่างนี้ก็ได้เหรอ
โอเคนะแต่ว่าขออีกรอบนึงแล้วก็หายไปเนี่ย
ได้ครับ
แล้วก็หายไป
อ่าแต่ไม่ต้องหายเหมือนฮุกฮุกแรกนะแล้วก็หายไปแบบเมื่อกี้ดีเลยแล้วก็อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ครับ ครับ
อย่าง
ยาวเหรอยาวอีก
ได้ครับ
ยาวไปอีกนิดนึง
ได้ครับ
เมื่อกี้จบห้วนไปหน่อย หัวเราต้องคิดมาเลยว่านี่มันกำลังจะเข้าโซโล่ละเราจะต้องยาวไปกว่าอีกนิดนึง โอเคครับแต่เมื่อกี้ feel เมื่อกี้ร้องแบบเมื่อกี้ดีเลย นั่นแหละครับ
รู้ตัวเมื่อสาย เข้ามาทำให้รักแล้วเธอก็ไป ไม่มีใจทำไมเธอไม่บอก เข้ามาทำให้หลงแล้วก็หายไป ทิ้งกันไปอย่างนี้ก็ได้เหรอ
ได้แต่ว่า soft ไปหน่อย
ครับ
soft อารมณ์อารมณ์ตอนร้อง มัน soft ไปนิดนึง ใส่อารมณ์ไปอีกนิดนึงครับ
โอเคครับ
เธอช่าง ใจร้ายรู้ตัว เมื่อสา
สะบัด
ย
อ่าดีดีอย่างนี้เลยแต่ว่าสะบัดลูกคอไปเกินไปหน่อย เป็นมือมัน
เมื่อสาย
มือ นิดเดียว
เมื่อ
มือ มือ
เมื่อ
เออแค่นั้นพอแค่นี้พอ
เมื่อสายเมื่อสาย
อันนี้ อันนี้มันเป็นท่อน ดาวของดนตรีรู้ใช่ไหมมันต้องใส่อารมณ์ แบบ soft ๆไปนิดนึง เธอช่าง ใจร้าย เธอช่าง ใจร้ายอย่างนี้นะ
เธอช่าง ใจร้าย
งั้นแหละ รู้ตัวเมื่อสาย
รู้ตัว เมื่อสาย
อย่าอย่าไปอย่าอย่าไปเมื่อมันจะเป็นลูกทุ่งไปเลยนะ
รู้ตัว เมื่อสาย
เมื่อเมื่อ อย่างนี้
เมื่อ
สะบัดเล็กๆอย่าไปสะบัดแบบลูกใหญ่ถ้าลูกใหญ่มันจะเป็นลูกทุ่งไปเลย รู้ตัวเมื่อเมื่อ
เมื่อ
ประมาณนั้นแต่ขอชัดกว่านี้อีกนิดนึง
รู้ตัว เมื่อสาย
อ่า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 อย่างนั้น
เธอช่าง ใจร้าย รู้ตัวเมื่อสาย
สะบัดไปเยอะไปหน่อย มือ
เมื่อเมื่อเมื่อ
มือถ้าถ้ามือเมื่อกี้มันเป็นลูกทุ่งไปเลยนะเราจะเข้าเข้ามาทำให้รักแล้วนะ
เมื่อ เมื่อ
รู้ตัวมือมือ
เมื่อ
สะบัดสะบัดสะบัดแบบ
เมื่อ
นิดเดียวเลย มือซ้าย
เมื่อสาย
รู้ตัว หายใจพี่ให้เว้นท่อนหายใจท่อนนี้ได้รู้ตัว มือซ้ายมันจะได้ลาก
รู้ตัว
โหนขึ้นไปตอนก่อนเข้าฮุก
เมื่อสาย
อืม ให้ให้หยุดหายใจได้ตอนรู้ตัว
ตืด
นี่ รู้ตัวแล้วก็หยุดหายใจได้มือซ้าย
เมื่อ เมื่อสาย
อ่า ลองดูลองดู ใช้ไอ้มือนิดเดียวนะอย่าไปมืออย่างนี้นะ มือ
โอเคครับพี่
เข้า ต้องมือโหนต้องช้ากว่านี้อีกนิดนึง
ครับ
มันจะเป็น ลืมนับจังหวะ <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ครับ ไม่นับแล้วครับ
เธอช่าง ใจร้ายรู้ตัว เมื่อสาย
โอเค
จังหวะหนึ่งครับ
นี่จังหวะนี้
เดี๋ยวลองฟังลองฟังไกด์ที่ที่ลองไว้ก็ได้ครับ
ได้ได้
นับจังหวะดู
เธอช่าง ใจร้าย
ตามห้องเลยฮะ
เมื่อสาย
หายหายไปแล้วครับ
ตามห้องเลยตามห้อง
three four
เอ้ย
ขอขออีกทีขอฟังอีกทีพี่
นี่นะครับตั้งแต่หัวก็ได้
ใจร้าย รู้ตัวเมื่อ
one two three four five เนี่ย
เข้ามา ทำให้รัก
จับจังหวะเมโทรนอม
ครับ
อ้อนวอนอีกนิดนึง
ครับ
เธอช่างใจร้าย เธอช่างใจร้ายรู้ตัว เมื่อสาย
เมื่อสา
อ่า ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเน้นลูกสะบัด
ย
นิดเดียวสะบัดเสียงอันนิดเดียวเลยเอาให้เป็นธรรมชาติแบบเมื่อกี้เลย
เมื่อสาย
ครับ
ถ้าเราตั้งใจไปมันจะ
ได้ครับ
สะบัดเยอะมันเป็นลูกทุ่ง
ครับ
เธอช่าง ใจร้ายรู้ตั
เมื่อกี้นี้ตั้งใจไปหน่อย
ว
ครับ
เมื่อสา
มาเร็วไป
ย
เอาใหม่เอาใหม่ไอ้นี้เมื่อกี้ตั้งใจไปหน่อยตั้งใจไปหน่อยแล้วก็ อ้ายมาเร็วไปหน่อย
ครับ รู้สึกดีใจครับที่ ได้เสร็จแล้วนะฮะเพราะผมก็เต็มที่เหมือนกันครับเต็มร้อยจนเสียงก็หายไปแล้วนะฮะตอนนี้ <laughs> เสียงเริ่มแหบแล้วครับผมก็โดนไปค่อนข้างหนักเหมือนกันแต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดี
น้องอ่ะเป็นคนที่ ชอบร้องเพลงแหละ เพราะว่าถ้า มาห้องอัดแล้วไม่มีทักษะด้านการร้องเลยเนี่ย จะยากยิ่งกว่านี้อีกจะต้องใช้เวลาอัดนานกว่านี้แน่นอนแต่เนี่ย ถึงมันจะนานแต่มันเป็นเวลาที่แบบเราเข้าใจได้ เพราะเราต้องการให้คุณภาพของเพลงเนี่ยออกมาดีที่สุดฮะ แล้วก็เรื่องทักษะการร้องอะไรของน้องเนี่ยน้องมีทักษะพื้นฐานในระดับหนึ่งอยู่แล้วซึ่งเป็นมาตรฐานที่แบบ ไม่ได้ต่ำ เป็นมาตรฐานที่ดีเลยสำหรับการที่เราร้องเพลงเพลงหนึ่งหรือว่าการที่เราร้องเพลงอะไรก็ตามนะฮะ
สำหรับความยากของเพลงนี้นะฮะคือ เพลงนี้มันมีรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะฮะแล้วก็แบบ โทนเสียงมัน คีย์ค่อนข้างที่จะสูง <laughs> แล้วผมแบบเสียง ไม่ค่อยสูงมากครับก็ต้องเค้นเอามันออกมาให้ได้เยอะๆแต่พี่ฟาร์มเขาก็มีเทคนิค มาบอกให้ตลอดเวลาที่ผมแบบร้องไม่ได้หรือไม่ถึงอะไรอย่างนี้พี่ฟาร์มเขาก็จะช่วยเสริมตรงนี้ให้
โอเคครับก็ยังไงฝากติดตามน้องม่อนด้วยนะครับ เพลงนี้เป็นการทำเพลงให้คนอื่นร้องของผมเป็นครั้งแรกเหมือนกันการเป็นโปรดิวซ์อย่างจริงจังครั้งแรกเหมือนกันนะฮะผมก็ตั้งใจทำเพลงนี้ออกมาให้มันเหมาะสมกับน้องม่อนที่สุดนะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามผลงานน้องม่อนวิธีการร้องสไตล์ความเป็นน้องม่อนแล้วก็ ถ้าชอบชื่นชอบของการทำงานของผมการโปรดิวซ์เพลงแบบนี้อะไรเงี้ยก็ ติดตามกันได้ครับ <laughs> จะบอกจะบอก จะบอกให้แบบติดตามทางช่องทางนั้นทางนี้เลย เดี๋ยวค่อยก็ได้พี่
ครับผมก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝาก ผลงานเพลง อย่างนี้ก็ได้เหรอนะครับผมได้ร่วมงานกับพี่ฟาร์มครั้งแรกเลยก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับผมเพลงนี้ผมตั้งใจทำมากๆยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ อันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ดีครับ
ร้องไห้ มาทั้งปี